สวัสดีค่ะ ครูศาสนารุ่งรุณพรจินตาล่าค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอนะคะ วันนี้บทที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของพระมหาบัญญัติของพระเยซูคริสต์ค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เข้าใจและเห็นถึงพันธกิจการใช้ชีวิตร่วมกับสาวก และท่ามกลางพี่น้องประชากรที่ติดตามพระเยซูคริสต์ 2นะคะก็เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เข้าใจถึงพระมหาบัญญัติของพระเยซูคริสต์และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ 3นะคะเพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงความรักที่ควรมีต่อพระเจ้าและเพื่อนบ้านค่ะ ข้อพระคัมภีร์นะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 37 ถึง 39 ข้อท่องจำนะคะ ในพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่ 22 ข้อที่ 37 และข้อที่ 39 นะคะ ในข้อที่ 37 นะคะบอกว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า ข้อที่ 39 นะคะจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองค่ะ บทเรียนนี้นะคะก็เน้นถึงเรื่องราวแบบอย่างความรักของพระเยซูคริสต์นะคะที่รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะจากเรื่องหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำนะคะแล้วก็การรักเพื่อนบ้านชาวสมาเรียใจดีและเรื่องซักเคียสนะคะกิจกรรมท้ายบทในเช้าวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ารูปไหนเหมือนกันนะคะถ้าเราเห็นรูปโมเสสนะคะกับพระบัญญัติ10ประการนะคะอันที่2และอันที่3เหมือนกันนะคะเราก็จะโยงเส้นเลยนะคะ ถ้าเราโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะก็ให้คุณครูระวีนะคะที่จะนำเด็กๆอธิษฐานนะคะก่อนกลับบ้านค่ะบ๊ายบาย